อีกอาชีพหนึ่งอาจารย์ที่พี่น้องจะสงสัยบ่อยคือเป็นวิศวกร
ครับ
ก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง ก็คือบางทีเนี่ย เจ้าของบ้านก็บอกว่าช่วยสร้าง มุมห้องพระให้หน่อยสร้าง ส่วนที่ไว้เคารพของเขาให้หน่อยอย่างเงี้ยตัวเองก็เป็นผู้สร้างอ่ะแล้วเขาว่าจ้างแล้วจะหลีกเลี่ยงไงฮะอาจารย์
ครับ ก็ถ้าเขาจ้างเราสร้างบ้านเราเนี่ยแค่สร้างบ้านส่วนเขาจะเอาห้องอะไรทำอะไรอันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
สมมติอาจารย์รอชิดินอาจารย์รับเหมาสร้างตึกให้ครูตึกหนึ่งแท่งหนึ่งครูก็สร้างไป4
ครับ ครับ
ชั้น 5 ชั้นก็แล้วแต่อาจารย์รอชิดินบอกพักอาศัยอยู่ชั้นบนนะชั้น2ชั้น2ชั้นล่างเนี่ยเปิดคาราโอเกะก็เรื่องของอาจารย์รอชิดินไม่เกี่ยวกับครูแต่ถ้า
ก็คือเป็นบริหารจัดการเองไป
เขาบอกเนี่ยอาจารย์กันห้องให้ผมหน่อยผมจะทำอาบอบนวด กันหน่อยผมจะเปิดคาราโอเกะ
ครับเราต้องบอกว่าไม่
อันนี้รับไม่ได้อันนี้รับไม่ได้
ครับ ก็คือถ้าเรารู้ในเจตนาก็เราบอกว่าเดี๋ยวให้ช่างคนอื่นเข้ามาทำก็แล้วกันนะ
ใช่ใช่
เราขอวางแผนขอวางระบบในตรงนี้ที่คุณว่าจ้างเรา
ในส่วนอื่น